นี้ย่อหน้าสุดท้ายของ section นี้นะครับ บอกว่า หัวข้อหนึ่งหรือสิ่งหนึ่งที่ถูก เว้นไปอ่ะ omission นะครับ ก็คือ omit แปลว่าเว้นว่างเนาะ หัวข้อหนึ่งที่เว้นว่างไปนะครับ ซึ่งเราก็เป็นที่รู้กันนะ notable นะ หัวข้อที่เว้นไปเนี่ย จาก กฎหมายหรือว่า มาตรฐานที่เขาไปรีวิวมาเนี่ยนะครับ ก็คือข้อกำหนด สำหรับการใช้อาคารนะครับ โดย ผู้ใช้อาคารนะครับ สำหรับระบบภายในอาคาร แล้วก็ interface นะครับ ก็คือ interface นี่ ไม่รู้ภาษาไทยว่าไงเนาะ แล้วก็ interface ที่จะต้อง มีให้ใช้งานครับ interface ก็คือเหมือนกับ อะไรอ่ะ เหมือนกับสิ่งที่ผู้ใช้จะเป็นผู้ใช้งานอาคารจะเป็น เดี๋ยวนะ interface ต้องแปลเป็นภาษาไทยนะแต่นี่คำแปลไม่ออกเนาะใช้ทับศัพท์ไปก่อนนะ เดี๋ยวนึกออกเดี๋ยววนกลับมาบอก เขาบอกว่าเนี่ย ข้อกำหนดอันนึง ข้อกำหนดกลุ่มหนึ่งที่เขามักจะถูกเว้นว่างไปนะ แล้วก็เป็นที่รู้กันดีเนี่ยในพวก building code ต่างๆ เนี่ย ก็คือ ตัวระบบอาคารเองแล้วก็ interface ที่จะไปใช้งานระบบอาคารเหล่านั้นนะที่จะเชื่อมระหว่างคนกับตัวอาคารเนี่ยเนาะ เขาบอกว่า interface พวกนั้นเนี่ยมันจะต้องมีให้ใช้แหละนะมันควรจะ available มันควรจะ intuitive ก็คือ เรียกว่า ใช้งานง่ายเนาะคือไม่ต้องคิดไม่ต้องมีความรู้อะไรมากนักอ่ะคือมองเห็นปุ๊บรู้เลยว่ามันควรจะกดปุ่มไหนกดสวิตช์ไหนอะไรเงี้ยนะครับ มันควรจะใช้งานง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ไอ้ที่แปลว่าเข้าใจง่ายใช้งานง่ายนี่มันก็ไม่ใช่คำแปลที่ตรงกับ intuitive เท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่า โทนของความหมายประมาณนี้ แล้วก็มีประสิทธิผลนะครับ แล้วก็เข้าถึงได้นะครับ โดยอุดมคติแล้วเนี่ย ระบบอาคารเนี่ย มันควรจะ ง่ายนะครับ มันควรจะง่ายต่อการที่จะทำให้ผู้ใช้อาคารเนี่ย สามารถประหยัดพลังงานได้นะครับ ในขณะที่ คุณสมบัติการใช้งานบางอย่างเนี่ย มันอาจจะดูแลไปเกี่ยวข้องกับนะครับ relevant to ไปเกี่ยวข้องกับข้อกำหนดด้านความปลอดภัยซะเยอะแหละ แต่ว่ามันก็ยัง มีความสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับ ในแง่ของประสิทธิภาพพลังงานนะครับ ระบบที่มันไม่สะดวก หรือว่าใช้งานยากนี่นะครับ มัน ก็มีแนวโน้มที่จะ ถูกใช้งานไปใน นะ less likely ก็คือมีแนวโน้มที่จะ ใช้งานไปในทิศทางที่คาดหมายได้เนี่ยน้อยลง เนาะคือประมาณว่าระบบนี้นะ จริงๆแล้วตั้งใจว่าจะให้ส่งผลแบบนี้ แต่พอมันใช้งานไม่สะดวกใช้งานยากเนี่ย ไอ้ผลลัพธ์ที่คาดว่ามันควรจะเป็นเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้น้อยลงนะ less likely ตัวอย่างชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือ ข้อกำหนดในกฎหมายหรือมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับ การใช้งานได้เนี่ยนะ ใน Standard 90.1 นะเวอร์ชัน2019 แล้วก็ เนี่ยไอ้กฎหมายพลังงานของประเทศนะครับ National Energy Code ของแคนาดาเนี่ยนะ ใน2มาตรฐานเนี่ยเขากำหนดให้ สวิตช์ไฟ นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ผู้ใช้เนี่ย สามารถมองเห็น ไฟที่ถูกควบคุมนั้นนะคือไฟที่ถูกสวิตช์ควบคุมนั้นนะครับ อันนี้มันสำคัญเพราะว่า ผู้ใช้งานอาคารเนี่ยจะสามารถ มองเห็นนะคือ receive feedback นะครับ ก็คือได้รับ feedback ว่า หลอดไฟหลอดไหนนี่นะมัน ถูกเปิดหรือปิดจริงๆนะตอนที่เราไปกดสวิตช์อ่ะ แปลว่าอันนี้คือตัวอย่างที่ดีใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม เป็นตัวอย่างที่ดีใช่ไหมที่ว่า สวิตช์ไฟควรจะติดตั้งในที่ที่เวลาเรากดสวิตช์ปิดเปิดแล้วเรามองเห็นว่าไฟหลอดไหนที่มันปิดเปิดตามสวิตช์เรา ถ้าเกิด เราไม่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามองไม่เห็นว่าหลอดไหนที่เปิดปิดตามสวิตช์เรามันก็อาจจะ เรียกว่าอะไรอ่ะเราก็ อาจจะไม่ได้ผลการ ประหยัดพลังงานอะไรที่เราอยากได้เนาะ ถูกไหมอันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะพอดีเขาอธิบายมาในเชิงที่ไม่ค่อยดีใช่ไหม เสร็จแล้วเขายกตัวอย่าง ก็ไม่รู้ว่าตัวอย่างนี้พยายามจะสะท้อน ตัวอย่างที่ไม่ดีที่เขาบอกหรือว่า พยายามจะยกตัวอย่างที่ดี ที่ ควรจะทำนะไม่เพื่อจะได้ไม่เกิดผลลบที่เขาพูดมาก่อนหน้านี้เนาะ โอเคก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วกันนะสวิตช์ติดตั้งอยู่ในที่ที่เรามองเห็นว่าหลอดไหนเปิดหลอดไหนปิด โอเคเดี๋ยวข้อถัดไปก็จะเป็นสรุปแล้วนะครับ